ค่ะ มีเพื่อนๆถามมานะคะว่าในส่วนของการไปตรวจ internal audit นะคะ แล้วพบว่าเครื่องจักรนะคะไม่ได้มีการตรวจเช็คเลยค่ะ และสภาพก็เกอะกังมากๆเลยนะคะ เครื่องจักรก็ไม่มีการไม่มีเซ็นเซอร์เสียบางเครื่องก็เสียนะคะ เพื่อนๆถามว่าอันเนี้ยมันน่าจะผิดข้อกำหนด ISO 9001 นะ แต่เอ๊ะ มันผิดข้อกำหนดข้อไหนใน ISO 9001 นะคะ เปิดหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ มาฟังกันนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของการควบคุมเครื่องจักรนะคะ หรือว่าการดูแลการซ่อมและการบำรุงรักษาเครื่องจักรเนี่ย จะว่าง่ายก็ง่ายนะ จะว่ายากก็ยากนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราไปเปิดดูข้อกำหนด ISO 9001 เนี่ย เราจะไม่เห็นคำว่าเครื่องจักรนะคะ อยู่ในเอกสารตัวนั้นเลยหรือว่าเครื่องจักรมันไม่จำเป็น จำเป็นสิคะคุณขา เพียงแต่ว่าคำว่าเครื่องจักรเนี่ยมันถูกเปลี่ยนชื่อเรียกค่ะ เขาจะเรียกเหมารวมๆกันนะคะว่า infrastructure ค่ะ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐาน อยู่ที่ข้อกำหนดข้อ 713 ค่ะ ว่าเราจะต้องมีการดูแลโครงสร้างพื้นฐาน ดังนั้นคำว่าโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ไม่ได้หมายรวมแค่คำว่าเครื่องจักรเพียงอย่างเดียวค่ะ โครงสร้างพื้นฐานนะคะ ยังหมายรวมถึงอาคารสถานที่ค่ะ น้ำไฟ เรื่องของอุปกรณ์ IT นะคะ เรื่องของรถที่ใช้ในการจัดส่งค่ะ หรือว่าเรื่องของแบบพวกโปรแกรมต่างๆ โฟล์คลิฟต์เครนนะคะ อันเนี้ยเราเหมารวมกุ๊บอยู่ที่ 713 นะคะ ดังนั้นหากเราพบปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรนะคะ หรือว่าเรื่องของที่ได้พูดไปพวกคอมพิวเตอร์ พวกปรินเตอร์ พวกเครื่องซีร็อกซ์แล้วมันทำให้เกิดปัญหาที่ส่งผลกระทบกับด้านของคุณภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถฟันธงและเขียนการให้ค่าเป็นข้อกำหนดข้อ 713 ได้เลยจ้า นะคะ ก็ฝากเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ